สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับคู่หูดู
มาอีกแล้วครับ มาแวะบ้านเขาอีกแล้วครับ
<laughs> คู่หูดูโอ
อีซู อีซูซุ Truck for Sale นะครับ แวะมาเยี่ยมบ้านพี่นัทตลอดเลย
ครับยินดีครับ
ช่องตัวเองยังไม่ได้เริ่ม
ทำคนเดียวไม่สนุกครับถ้าทำสองคนเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกเป็นกันเองรู้สึก relax แล้วก็จะทำให้คลิปไม่น่าเบื่อด้วยนะครับ
ครับ ติดตามช่องพี่นัทอยู่ครับมีคอมเมนต์แล้วก็แล้วก็
ขอบคุณครับ
ตัวลูกเพจเองเนี่ยน่ารักมากเวลาที่ทักเพจมาผมก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวดีนะครับสำหรับ อีซูซุ Truck for Sale
ครับก็ขอบคุณพี่เหมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปที่พี่พี่เหมาเข้ามาแจมอะเนาะตอนนั้นที่เรา battle กันระหว่างหกล้อกับสิบล้อ
ครับ
ยอดวิวสูงมากนะครับ สูงกว่าที่ผมทำเองคนเดียวอีก <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดีใจครับ
แล้วก็
แวะมาเยี่ยมบ้านพี่นัทอีก
อ่ายินดียินดีอย่างยิ่งครับผม
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เหมาแนะนำอันนี้ก็เป็นลูกค้าของพี่เหมาอีกเช่นกันนะครับ
ครับ
เป็นรถอะไรอ่ะเดี๋ยวให้พี่เหมา
ได้ครับพี่นัท
บรรยายให้ฟังนิดนึง
ก็สำหรับรถที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็นรุ่น เอฟ วี เอ็ม นะครับหรือสิบล้อขับเคลื่อนเพลาเดียวสำหรับรถ เอฟ วี เอ็ม เนี่ยจะมีอยู่สองเครื่องยนต์คือสองร้อยสี่สิบแรงม้ากับสามร้อยแรงม้าสำหรับรุ่นนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวสามร้อย แรงม้านะครับความยาวที่เจ็ดเมตรเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับพี่นัท ครับและนี่คือตัว เอฟ วี เอ็ม สามร้อยแรงม้านะครับก็จะมีความยาวให้เลือกอยู่สองช่วงความยาวคือหกเมตรหกสิบนะครับกับ เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยาวสำหรับลูกค้าที่เลือกสำหรับ วิ่งงาน ไม่ลากพ่วงนะครับก็จะเป็นขับเคลื่อนเพลาเดียว ตอนนี้พี่นัทก็ไปเป็นตากล้องแล้วนะครับตอนนี้อีซูซุ Truck for Sale ผมยึดแล้ว
ครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวมีลูกค้าเผื่อจะ ลูกเพจนะครับติดไปช่องผมบ้างก็ได้นะครับฝากไว้ครับ Truck Gun Club
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บค่าโฆษณาแล้ว <laughs> โฆษณาทุกทุกทุกคลิปเลยนะ
ก็ความพิเศษนะครับโดยทั่วไปเนี่ยตัวถังเนี่ยต่อมาเป็นกระบะบรรทุกนะครับกระบะบรรทุกเหล็กนะครับก็จะเป็นความยาวที่เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ
อันนี้จะไม่ดำเนาะ
ที่ลูกค้าสั่งมา ไม่ดำครับ ก็เรียกว่าสูงยาว ขาวดี
ขาวดีอ่า
<laughs> สูงยาวขาวดีใหญ่ยาวคนเยอะด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ทีนี้ความพิเศษ
ทำเป็นสิบล้อสิบสองล้อ
สิบสองล้อครับจริงๆแล้วรถศูนย์ของเราเนี่ยออกมาคือสิบล้อครับพี่นัท
ครับ
ทีนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการเรื่องของน้ำหนักบรรทุกนะครับกฎหมายขนส่งที่ที่เรา รู้กันแล้วนะครับที่ต้องผ่านตาชั่งนะครับสำหรับสิบล้อเนี่ย ขนส่งก็จะให้ที่ยี่สิบห้าตันนะครับ พอเป็นสิบสองล้อเนี่ยก็จะได้ที่สามสิบตัน รวมสินค้านะครับรวมรถรวมกระบะบรรทุกแล้วตัวถังแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับคันนี้เนี่ยก็ลูกค้าก็ไป modify นะครับ เพิ่ม คานหน้า หรือเพลาด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสิบสองล้อก็ด้านเรื่องของน้ำหนักบรรทุกขึ้นมาแต่สำหรับเรื่องของการรับประกันนะครับก็ต้องไปดูใน สมุดรับประกันด้วยนะครับเป็นข้อยกเว้นอาจจะเป็นเรื่องของช่วงล่างกับระบบเบรกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางอู่วารันตีให้นะครับ
ชัดซีด้วยไหมเพราะมันไปพ่วงกับ
ใช่
เรื่องของชัดซีด้วย
ใช่ครับก็จะมีเรื่องเชสซีด้วยก็ส่วนเกี่ยวข้องนะครับจริงๆแล้วเราไม่ไม่แนะนำให้ไปดัดแปลงแต่ด้วย เรื่องของการใช้งานที่ ที่เหมาะสมนะครับการการบรรทุก ต่อต่อเที่ยวนะครับที่ต้องการน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็มันก็มีอะไรที่จะต้องแลกกันนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของการรับประกันเนี่ย เราก็จะดูตามความเหมาะสมการใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเพลาที่ลงเต็มตลอดนะครับ เพลาลงเต็มตลอดไม่ไม่ยกนะครับถ้าเกิดมีการยกเพลาเนี่ย
ก็จะใช้เป็นระบบ แหนบ
ใช่เป็นแหนบนะครับ
แหนบกับโช้คอัพ
ใช่ทำงานคู่กัน
แล้วก็ใส่หม้อลมเบรกเข้าไปเพื่อในช่วยในการห้ามล้อด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งสำหรับสิบสองล้อของ Isuzu ถามว่ามีไหมมีนะครับเราก็มีให้เลือกอ่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นรุ่น เอฟ วาย เอช นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้าตัวนั้นอ่ะสามารถลากลูกพ่วงได้ด้วยขนาดเชสซีก็ยาวเจ็ดเมตรแต่ตัวนั้นจะเป็นขับเคลื่อนสองเพลานะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็แต่งลวดลายสวยงามนะครับ ใส่ท่อสแตนเลสไทเทนะครับ
แอบแต่ง
แอบแต่งแอบแต่ง
โดย ทางอู่
ใช่ครับ
จัดให้
ครับสำหรับเจ้ารถ สิบล้อขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับ Isuzu ที่ใส่ยางมาให้นะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นยางเป็นสิบล้อแต่ตอนนี้ลูกค้าทำเป็นสิบสองล้อนะครับ เราก็มาดูขนาดยางที่ติดรถมาให้นะครับ ตอนนี้ผมก็เขินๆเหมือนกันนะพี่นัท
ครับ ทำไมถึงเขินครับ
ผมโดนล้อ
โอ้โห ตามไม่ทัน
<laughs> ก็จะให้เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับรุ่น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ท็อปฮิตกันไปเลยนะครับท็อปฮิตไปเลยขนาดยางนะครับก็จะเป็นนี่ สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ สิบเอ็ด อาร์ R คืออะไรนะครับ R ก็คือน้องพ่อแฮ่
เออ
ไม่ใช่ <laughs> R คือเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับ
แสดงว่าบางบางรุ่นมันมีสิบเอ็ดลุงด้วยสิ <laughs> อันนี้เป็น สิบเอ็ด อาร์
เขาจะได้สาระจากเราไหมวะพี่ <laughs> อ่าโอเคเป็น สิบเอ็ด อาร์ นะครับหน้ากว้างของยางเนี่ยเขาอันนี้วัดเป็นนิ้ว นะครับวัดเป็นนิ้วก็เลยเป็น
ครับ
สิบเอ็ดอาร์
สิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ด นิ้วใช่ขนาดความกว้าง
ไหนไหนจากตรงไหนถึงตรงไหนครับผม
แก้มยางหน้ายางตัวนี้
สิบเอ็ดนิ้วอ่าครับ
ใช่ครับประมาณนี้
อันนี้ได้ความรู้พร้อมความบันเทิงไปด้วยนะครับ
ครับ <laughs> มีสาระหรือเปล่าตัวที่เสริมมาเขาก็เลยใส่เป็น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด ให้นะครับ
ใส่ให้เหมือนกันเนาะมันจะได้เป็นลายเดียวกันเป็นเออเหมือนกันดูแล้ว
ใส่ให้เหมือนกัน ครับ อ่า
สวยงามลงตัว
ทีนี้บอกแล้วว่าถ้าเกิดเป็นรถ Isuzu เนี่ยเราจะมีสติกเกอร์บอกอยู่แล้วว่าเป็น เอฟ วี เอ็ม ถ้า เอฟ วี เอ็ม เนี่ย ก็จะเป็นรถขับเคลื่อนเพลาเดียวแต่ถ้าเกิดว่า ไปข้างนอกนะครับลูกค้าไปด้านนอกแล้วไม่รู้ว่าหรือไปหาซื้อรถมือสองนะครับ ว่าเอ๊ะรถคันเนี่ยมันเป็นสิบล้อขับเคลื่อนเพลาเดียวหรือสองเพลาดูอย่างไรมาดูตรงนี้ครับ สำหรับสิบล้อขับเคลื่อนเพลาเดียวเพลาเดียวนะครับ ตัวหัวเพลาเนี่ยหรือเพลาด้านหน้าเนี่ยครับสังเกตตรง ตรง เพลาด้านหน้าเนี่ยจะมีความหนาคือล้อตัวนี้แหละครับเพลาตัวเนี้ยจะมีเฟืองท้าย นี่นะฮะความหนา
อ่าแล้วมาดูล้อที่ไม่มีเฟืองท้าย
ล้อที่อาจจะมีจะเป็นล้อตามเมื่อกี้เป็นล้อจักรนะครับอันนี้เป็นล้อตามเนี่ยเป็นมีแค่เสื้อเพลาอย่างเดียวไม่มีเฟืองท้ายขนาดความ หนาของตัว
มันบางกว่าเนาะ
ใช่ครับเนี่ยเคาะดูว่าไม่มีอะไรข้างใน
อ่า
ได้ยินเสียงไหมฮะ
เพราะว่ามันไม่ไม่ต้องรับแรงบิดอะไรมาก
ใช่ครับมันเป็นล้อตามเฉยๆ ฮะ
ครับ ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ
ใช่ อีกตัวหนึ่งที่เป็นอีซูซุทำมาให้ครับ
เราเสริมให้
เพลาหำแหนบหรือเพลาโบกี้ที่เราเรียกกันตัวเนี้ย นะครับ ไม่ต้องอัจจาระบีแล้วนะฮะมันเป็นแบบบูทยาง
ครับ
เรียกว่ารถยุโรปใช้กันตัวนี้ใช้กันแบบยาวๆเรียกว่ากว่าจะ
อืม
maintenance บูทยางตัวนี้อีกนานเลยครับ
ครับ
ถ้าเรียกว่ารถยุโรปใช้เรา
จนกว่ามันจะฉีกขาดหลวมคลอน
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยเปลี่ยน
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะต้องคอยอัดจระบีเพื่อกันการเสียดสีระหว่างเหล็กกับเหล็ก
อัจจาระบีใช่ ใช่ครับพี่นัท
เพื่อให้อายุการใช้งานมันได้ยาวนาน
ใช่
อันนี้ก็เขาเรียกว่า
ครับผม
maintenance free ครับ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ไม่ต้องจ่ายเงินค่า maintenance นะคือหมายความว่า ไม่ต้องคอยอัดจระบี
ไม่ต้องอัดจระบีก็ลดภาระเรื่องของอการดูแลหนึ่งจุดไปเอาเวลาไปทำมาหากินเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับผม ให้คันนี้ต่อคอกสูงเท่าไหร่ครับพี่หมอครับ
ตัวนี้สองเมตร จากพื้นกระบะขึ้นไปข้างบนเนี่ยสองเมตรสี่สิบครับ เต็มพิกัดเลย เต็มพิกัดเลย ปกติจะเป็นสองเมตรยี่สิบแล้วก็เพิ่มไปอีกช่องว่างนะสิบตัวแป๊บกันผ้าใบขาดอีกสิบเซน
อ๋อ ครับ
แม็กซิมัมเลยครับ
เอ่ออยากให้แนะนำนิดนึงครับคันนี้จากสิบล้อที่มีความยาวยาวมากเหมือนกันนะ เจ็ดจุดเจ็ดเมตร
ครับ
แล้วไปเพิ่มคานหน้าให้กลายเป็นสิบสองล้อเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ ตัน
ครับ
ทีนี้ลูกค้าเป็นลักษณะงานประเภทไหนครับไปบรรทุกอะไรครับถึงถึงทำแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ สำหรับลูกค้า ท่านนี้นะครับรายหรือรายนี้นะครับก็เป็นวัสดุ ร้านร้านรับซื้อเป็นรีไซเคิล โรงงานพลาสติกนะครับที่รับซื้อพลาสติกที่เป็นขวดพลาสติกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มาอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็ส่ง รวมถึง การ ส่งเข้าโรงงานฉีดเม็ดพลาสติกนะครับที่ออกมาเป็นเม็ดๆนะครับแล้วเขาก็ไปใส่สีที่หลัง นั่นก็คือเหมือนเป็นสารตั้งต้นในการผลิตอาจจะเป็น ตัวขันหรือกุดถังอะไรพวกนี้ครับก็มาจากพลาสติกพวกนี้แหละครับ อีกธุรกิจหนึ่งของของลูกค้าก็เป็นทำเสื่อนะครับเสื่อเสื่อปูนอนปูนั่งครับ
อืม
ก็ตอนนี้โกอินเตอร์นะ ส่งข้ามประเทศไปแล้ว
ส่งไปประเทศไหนครับ
เวียดนามกับพม่า
อ๋อ ครับ
ใกล้ๆบ้าน อีกหนึ่งธุรกิจนะครับ
มีอะไรเป็น
ก็เอาไปต่อยอดได้
เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
เอาไปต่อยอดได้หรือสนใจที่จะรับไปขายเสื่อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง อีซูซุ Truck for Sale ได้เลยนะครับ
ตกลงผมจะขาย ช่องผมจะขายทุกอย่างแล้วใช่ไหมนอกจากขายรถแล้วขายเสื้อ
เราคอนเซปต์คือคู่คิดมืออาชีพครับ
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
ครับผม
อืมอันท้าย
ก็ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเพิ่มเพลานะครับก็
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือ พยายามเลือกอู่ที่
ได้มาตรฐาน
ทำงานได้ดี
ใช่ครับ
ได้มาตรฐานเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ สูญเสียการรับประกันบางอย่างจาก อีซูซุไปแต่ถ้าอู่นั้นเป็นอู่ที่มีมาตรฐานแล้วก็ทำงานได้ตามหลัก
ใช่ ครับ
อ่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่
มันก็จะได้ใช้กันอย่างยาวๆ
ก็อีกสำคัญหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือของเรื่องแบบการจดทะเบียนด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่า lead time เนี่ย เวลาที่รถเสร็จกับแบบที่จะมาประกบเพื่อที่จดทะเบียนเนี่ยครับ ตรงนั้นก็ต้องไปให้มัน match กันพอดี ไม่งั้นจะเป็นการว่ารถเสร็จแล้วก็จะมารอ รอแบบอีกทีนึงก็จะเสียเวลาตรงนั้นไปนะครับ ก็ฝาก เอส ซี ต่างๆนะครับเดี๋ยวในส่วนตัวของทางคิงยนเองแล้วเราก็จะดูให้มัน ลงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็อู่ที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยเขาก็ดีลกับทาง ผู้ที่เขียนแบบออกมาให้ให้เหมือนกันนะครับ
ก็คือคันนี้ก็คือถ้า
ใช่
รถเรียบร้อยแล้วเอกสารในการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แบบที่เราไปเพิ่มคานอะไรก็เรียบร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับคือพร้อมจดทะเบียนได้เลยเนาะ
ใช่ครับ สำหรับคันนี้รอแค่มาติดตั้ง จี พี เอส นะครับ ก็พร้อมที่จะไปจดทะเบียนได้เลยฮะ
อ๋อครับ
ไม่นานครับ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี่เองนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัว เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ตัวนั้นมีถึง สี่ ช่วงความยาวครับพี่นัทมี หกเมตรหกสิบ นะครับ เจ็ดเมตรสิบ แล้วก็ เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ
เจ็ดเมตรสิบ คือเท่าตัวนี้เลย
เท่าตัวนี้
อีกตัวหนึ่งที่ยาวพิเศษคือ เก้าจุดเก้า เมตร
เก้าจุดเก้า เออผม
เรียกว่า
ผมเคยขายรถหมูรถหมู
มี ใช่รถอ่าใช่ครับ
ยาวเฟ้ยเลย
เป็นรถสำหรับเอาไว้ขนหมูครับ
หยอก
เป็นตัวอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เรื่องของ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ด้วยว่า เรื่องของการแนะนำนั่นแหละครับ พอเป็น สิบสอง ล้อนะครับ เราถึงต้องใช้ตัว สามร้อย แรงม้าครับ สามร้อย แรงม้าที่ดีขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเกียร์ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ด้านในกันครับ